สวัสดีครับสำหรับแคลคูลัสใน อี พี ที่แปดนะครับก็จะพูดถึงความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับความต่อเนื่องของฟังก์ชันก็คือถ้าเป็นเส้นกราฟนะครับถ้าเป็นเส้นกราฟมันก็จะเป็นเส้นกราฟที่ไม่ขาดนั่นเองนะครับทีนี้ความต่อเนื่องของฟังก์ชันเนี่ยก็จะพิจารณาอยู่สองแบบด้วยกันนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือความต่อเนื่องณจุดใดๆนะครับณจุดใดๆก็ สมมุติว่าเราต้องการพิจารณานะครับณจุดตรงนี้นะครับดูว่า กราฟเนี่ยมันขาดจุดนี้หรือไม่นะครับก็ที่จุดจุดเดียวนะครับหรือพิจารณาเป็นช่วงนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจุดเริ่มต้นนะครับจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ย นะครับมันต่อเนื่องตลอดหรือไม่นะครับ ทีนี้มาดูบทนิยามนะครับวันนี้ก็จะพูดถึงความต่อเนื่องณจุดที่ใดๆนะครับที่เราจะพิจารณานะครับบทนิยามบอกว่านะครับ ให้ f เป็นฟังก์ชันนะครับซึ่งนิยามบนช่วงเปิด เอ บี นะครับและ c เนี่ยเป็นสมาชิก ของช่วงเปิด เอ บี นี้นะครับจะกล่าวว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c ก็ต่อเมื่อนะครับจะมีอยู่สามเงื่อนไขด้วยกันนะครับ ข้อที่หนึ่ง เอฟ ซี หาค่าได้นะครับก็คือแทนค่า c ลงไปในฟังก์ชัน f แล้วสามารถหาค่าได้นะครับ ข้อที่สอง ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ c นะครับหาค่าได้นะครับ คำว่าลิมิตก็จะมีทางซ้ายลิมิตซ้ายลิมิตขวานะครับก็อาจจะบางฟังก์ชันต้องพิจารณาทั้งซ้ายและขวานะครับ และข้อที่สามนะครับ ลิมิตของ fx เมื่อ x เข้าใกล้ c มีค่าเท่ากับ เอฟ สี่ นะครับนั่นก็คือข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองนี้นะครับเท่ากันนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างการพิจารณาฟังก์ชันว่าเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่จุดใดๆหรือไม่นั้นนะครับมาดูตัวอย่างที่สิบห้าครับ จงพิจารณาว่า fx เท่ากับ x กำลังสองลบด้วยสี่ส่วนด้วย x ลบด้วยสองเนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองหรือไม่นะครับ นั้นนะครับเราก็ พิจารณา เราก็จะมาพิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสองนะครับดังนี้ครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือการหา fc fc c ก็คือค่า x ที่จุดเราพิจารณานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะหา เอฟ สอง นั่นเองนะครับ เอฟ สอง ก็คือการแทน สอง ลงไปในฟังก์ชันนี้นะครับ fx นี่เท่ากับ x ยกกำลังสองลบด้วยสี่ส่วนด้วย x ลบด้วยสองนะครับก็แทน x เป็นสองนั่นเองครับก็จะกลายเป็นสองยกกำลังสอง ลบด้วยสี่ ส่วนด้วยสองลบด้วยสองนะครับ นั่นก็คือนะครับมีค่าเท่ากับ สองกำลังสองลบด้วยสี่นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ส่วนศูนย์นะครับก็คือ หาค่า ไม่ได้นะครับ พอหาค่าไม่ได้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็ไม่ตรงกับเงื่อนไขของบทนิยามแล้วนะครับเราก็สามารถสรุปได้เลยนะครับว่า พอข้อหนึ่งไม่เป็นไปตามเงื่อนไขนะครับเราก็ สามารถสรุปได้เลยนะครับว่า f เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองนั่นเองนะครับ ไปดูตัวอย่างที่สิบหกครับ กำหนดให้ fx เท่ากับ x กำลังสองลบด้วยสี่ส่วนด้วย x ลบด้วยสองเมื่อ x ไม่เท่ากับสองนะครับไม่เท่ากับสองก็คือน้อยกว่าหรือมากกว่านะครับ และจะเท่ากับสามเมื่อ x เท่ากับสองนะครับ เราก็จะมาพิจารณาความต่อเนื่อง ของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสองนะครับ พิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสองดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งก็คือหา fc ก็คือ เอฟ สอง นั่นเองนะครับ เอฟ สอง เราก็ไปดูที่ฟังก์ชันนะครับเมื่อ x เท่ากับสองจะสังเกตเห็นว่า fx เท่ากับสามนั่นเองนะครับ ดังนั้น เอฟ สอง ก็เท่ากับสามครับ ข้อที่สองนะครับเนื่องจาก เราต้องการหาลิมิตนะครับลิมิตของ fx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับทั้งทาง ซ้ายแล้วก็ทางขวานะครับ ทีนี้ลิมิตนะครับ ลิมิตของ fx นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ ก็สามารถหาได้จากตัวนี้นะครับ ลิมิตของ x กำลังสองลบด้วยสี่นะครับส่วนด้วย x ลบด้วยสองเนื่องจากทางซ้ายและทางขวาคือตัวเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้น เราก็หา เข้าใกล้สองเลยนะครับ เราแทนลงไปแล้วมันกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์แน่นอนนะครับถ้าแทนสองลงไปตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะครับ เพื่อกำจัดตัวที่ทำให้มันเป็นศูนย์ทิ้งไปนะครับ x กำลังสองลบด้วยสี่ก็คือผลต่างกำลังสองนะครับทบทวนนิดนึงครับผลต่างกำลังสองก็คือ a กำลังสองลบด้วย b กำลังสองนะครับสามารถแยกตัวประกอบได้เป็น a ลบด้วย b คูณกับ a บวก b นะครับดังนั้น x กำลังสองลบด้วยสี่ สี่ก็คือสองกำลังสองนะครับก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบด้วยสองคูณกับ x บวกสองนั่นเองนะครับ เราก็แยกตัวประกอบออกมาครับเป็น x ลบด้วยสอง คูณกับ x บวกสองนะครับ ส่วนด้วย x ลบด้วยสองนะครับ เราแยกมานะครับเพื่อที่จะ ให้มันตัดทอนกันนั่นเองนะครับเราก็ตัดทอนนะครับ x ลบด้วยสองกับ x ลบด้วยสองนะครับ เราก็จะได้ว่าเท่ากับลิมิตของ x บวกสองนะครับที่เหลือนะครับเมื่อ x เข้าใกล้สอง เมื่อตัดทอนเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับแทนค่าก็ไม่ต้องเขียนลิมิตนะครับแทนค่า x เป็นสองบวกสองนั่นเองครับก็เท่ากับ สี่นะครับนี่คือลิมิตของ f(x) นะครับเมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ อ่ะ ตอนนี้จากบทนิยามมีทั้งหมดสามข้อนะครับข้อที่หนึ่งหา เอฟ สี่ ข้อที่สองหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สี่นะครับข้อที่สามนะครับเราก็จะพิจารณาว่าข้อหนึ่งกับข้อสองมันเท่ากันหรือไม่นะครับ เนื่องจากนะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ กับ เอฟ สอง นะครับมาดูค่านะครับ เอฟ สอง ตอนนี้เท่ากับสามนะครับแต่ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองเนี่ยได้เท่ากับสี่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลย ไม่เท่ากันนะครับเมื่อมันไม่เท่ากันนะครับเราก็สมมติสามารถสรุปได้ว่านะครับ f ก็เลยเป็นฟังก์ชันที่ไม่ต่อเนื่องที่ x เท่ากับสองนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่สิบเจ็ดนะครับกำหนด f(x) เท่ากับ x กำลังสามลบด้วยแปดส่วนด้วย x กำลังสองลบด้วยสี่นะครับเมื่อ x น้อยกว่าสองนะครับ และเท่ากับ สอง x ลบด้วยหนึ่งเมื่อ x มากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ ข้อที่หนึ่งครับเราจะมาพิจารณา ความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f นี้นะครับที่ x เท่ากับสองนะครับ พิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับสองดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับก็หา เอฟ สอง นั่นเองนะครับ เอฟ สอง เราก็มาดูว่าเมื่อ x เท่ากับสองจะใช้ค่าของฟังก์ชันตามเงื่อนไขตัวบนหรือตัวล่างนะครับก็จะเห็นว่าเท่ากับสองก็จะเป็นตัวล่างนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แทน x เป็นสองลงไปในฟังก์ชัน สอง เอ็กซ์ ลบด้วยหนึ่งนั่นเองนะครับก็เป็นสองคูณสองลบด้วยหนึ่งนะครับก็มีค่าเท่ากับสามนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ เราจะต้องหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองแต่ว่าตอนนี้นะครับลิมิตซ้ายนะครับคือทางทางที่น้อยกว่านะครับก็จะใช้ ค่าของฟังก์ชันที่อยู่ตัวบนนะครับแต่นะครับ ลิมิต ขวานะครับลิมิตขวาก็จะใช้ ทางขวาคือทางที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็จะใช้ตัวล่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกหาทางซ้ายกับทางขวาก่อนนั่นเองนะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองหาทางซ้ายก่อนนะครับ ทางซ้ายก็จะเป็น x กำลังสามลบด้วยแปดนะครับ ส่วนด้วย x กำลังสองลบด้วยสี่ เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายนะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเราแทนค่าลงไปนะครับสองนะครับสองยกกำลังสามเป็นแปด แปดลบแปดได้ศูนย์นะครับ ตัวส่วนนะครับสองยกกำลังสองนะครับก็จะเป็นสี่ สี่ลบสี่ก็ได้ศูนย์เช่นเดียวกันก็จะกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นะครับนะอยู่ในรูปแบบไม่กำหนดนะครับเราก็จะต้องมาพิจารณาลิมิตนะครับจากการแยกตัวประกอบดูนะครับว่าจะทำได้ไหมนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาพิทบทวนสูตรก่อนนะครับสูตรที่จะช่วยในการแยกตัวประกอบนะครับ สำหรับสูตรก็คือ a กำลังสามลบด้วย b กำลังสามตัวนี้นะครับคือผลต่างกำลังสามนะครับสามารถแยกตัวประกอบได้เป็นนะครับ a ลบด้วย b คูณกับ a กำลังสองบวก ab แล้วก็บวกกับ b กำลังสองนะครับอันนี้นักเรียนต้องจำให้ได้นะครับ จากตัวนี้นะครับ x กำลังสามลบด้วยแปด แปดนี่ก็คือสองยกกำลังสามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็สามารถแยกตัวประกอบได้เป็น x ลบด้วยสองนั่นเองนะครับ คูณกับ x กำลังสองนะครับแล้วก็ บวก ab ก็คือ x คูณกับสองก็เป็น สอง เอ็กซ์ นะครับแล้วก็บวกกับ b กำลังสองก็คือสองยกกำลังสองก็เป็น สี่นั่นเองนะครับ ดังนั้น ตัวที่อยู่ด้านบนนะครับ เราก็แยกตัวประกอบนะครับ ได้เป็น x ลบด้วยสองนะครับ คูณกับ x กำลังสองบวก สอง x บวกสี่นะครับ อ่าส่วนด้วยส่วนตัวล่างก็เป็นผลต่างกำลังสองนะครับเหมือนกับข้อเมื่อกี้นะครับก็แยกได้เป็น x ลบด้วยสอง คูณกับ x บวกสองนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่ามันตัดทอนนะครับ ตัดทอนเรียบร้อย ก็จะเหลือแค่ ลิมิตของนะครับ x กำลังสองบวก สอง x บวกสี่ ส่วนด้วย x บวกสองนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้าย เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับเราก็ แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะกลายเป็น แทนค่าเป็นสองลงไปนะครับเป็นสองกำลังสองบวก สองคูณ สองแล้วก็บวก สี่นะครับ ส่วนด้วย สองบวกสองอ่ะตอนนี้ด้านบนก็จะเป็นสี่ อ่ะสองกำลังสองเป็นสี่นะครับบวกกับสองคูณสองก็เป็นสี่นะครับเป็นสี่บวกสี่บวกสี่ก็จะกลายเป็นสิบสองส่วนสี่ สิบสองส่วนสี่ก็มีค่าเท่ากับสามนั่นเองนะครับ อ่า ตอนนี้ลิมิตซ้ายเราได้เท่ากับสามนะครับลิมิตซ้ายเราได้เท่ากับสามต่อไปเราก็จะหาลิมิตขวานะครับ ลิมิตของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวาทางขวาคือทางที่มากกว่านะครับ ทางที่มากกว่าเราก็ไปดูที่ฟังก์ชันนะครับ นี่ x มากกว่าหรือเท่ากับสองนะครับ f(x) เท่ากับ สอง x ลบด้วยหนึ่งนะครับ แล้วก็ แทนลงไปในนี้นะครับ เป็น สอง x ลบด้วยหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวานะครับ ซึ่งมันก็คือการแทนค่า x เป็นสองลงไปนั่นเองนะครับ นะ ก็มีค่าเท่ากับสามนั่นเองนะครับ นะ เนื่องจากนะครับ ลิมิตของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้สองทางซ้ายนะครับ มันเท่ากันนะครับกับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองทางขวานะครับอ่าและก็มีค่าเท่ากับ สามนะครับดังนั้น ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับเฉยๆนะครับไม่ระบุซ้ายขวานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ สาม นั่นเองนะครับ อ่าทีนี้ ข้อหนึ่งนะครับ เอฟ สอง เราหามาแล้วมีค่าเท่ากับสามนะครับตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองเนี่ยก็มีค่าเท่ากับสามนะครับเราก็พิจารณาข้อที่สามได้นะครับ อ่า ข้อที่สามนะครับ เนื่องจากนะครับ ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สองนะครับ มันเท่ากับ เอฟ สอง นะครับ ดังนั้น f เป็น ฟังก์ชัน ต่อเนื่องนะครับ ที่ x เท่ากับสองนะครับ แบบนี้นะครับการพิจารณาความต่อเนื่องนะครับของฟังก์ชันจะพิจารณาอยู่สามข้อนะครับข้อที่หนึ่งหา เอฟ สี่ นะครับข้อที่สองหาลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้สี่นะครับ ข้อที่สามก็คือดูว่าข้อหนึ่งกับข้อสองเท่ากันหรือไม่นั่นเองนะครับถ้ามันเท่ากันก็ต่อเนื่องที่จุดที่เราพิจารณานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่สิบแปดนะครับ ตัวอย่างที่สิบแปดนะครับกำหนดให้ f(x) เท่ากับ absolute x ลบด้วยหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งนะครับเมื่อ x ไม่เท่ากับหนึ่ง คำว่าไม่เท่ากับก็คือน้อยกว่ากับมากกว่านะครับ และ f(x) จะเท่ากับหนึ่งเมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะครับให้เราพิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f เนี่ยนะครับที่ x เท่ากับหนึ่งนะครับ ว่าเป็น ฟังก์ชันต่อเนื่องที่ x เท่ากับหนึ่งหรือไม่นะครับ พิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชัน f ที่ x เท่ากับหนึ่งดังนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับก็คือเราก็ต้องหา f มาจุดที่เราพิจารณาก็คือหนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่า f(x) ก็เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ และข้อที่สองครับ เราจะต้องหาลิมิตนะครับของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งนะครับแต่ทีนี้เราก็มาดูว่าทางซ้ายกับทางขวาตัวเดียวกันไหม นะครับทีนี้ทางซ้ายกับทางขวามันเป็นตัวเดียวกันนะครับแต่ว่ามันเป็นฟังก์ชันค่าสัมบูรณ์นะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกพิจารณาซ้ายขวานะครับ เพราะว่าเมื่อเราแทน x เป็นหนึ่งลงไปเนี่ยมันกลายเป็นศูนย์ส่วนศูนย์นั่นเองนะครับ อ่าเราก็แยกหาทางซ้ายก่อนนะครับ ก็จะเท่ากับ ลิมิตของ absolute x ลบหนึ่งนะครับ ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง ทางซ้ายนะครับ เราก็ ขออนุญาตเขียนทางนี้เลยแล้วกันนะครับ ลิมิตของ absolute x ลบหนึ่งนะครับเมื่อเราแทนเป็นหนึ่งทางซ้ายก็คือน้อยกว่าหนึ่งนะครับน้อยกว่าหนึ่งพิจารณา x ตัวนี้นะครับถ้า x น้อยกว่าหนึ่งนะครับลบด้วยหนึ่งนะครับ มันก็จะติดลบนั่นเองนะครับพอมันติดลบก็คือมันน้อยกว่าศูนย์นะครับตามนิยามนะครับเราต้องทำให้ คำตอบเนี่ยมันเป็นบวกนะครับตอนนี้คำตอบมันเป็นลบ นะครับเราก็ต้องใส่ ลบเข้าไปด้านหน้าอย่างนี้นะครับเพื่อให้มันกลายเป็นบวกนะครับลบของลบนะครับจะกลายเป็นบวกนะครับ จากตัวนี้เราก็จะเห็นว่ามันตัดทอนกันได้นะครับ สิ่งที่เหลือก็คือ ลิมิตนะครับ ของ ลบหนึ่งนั่นเองนะครับ เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้าย ลิมิตของลบหนึ่งก็คือลิมิตของค่าคงตัวก็ตอบค่าคงตัวนั้นนะครับก็ตอบ ลบหนึ่งนะครับ หาลิมิตซ้ายเรียบร้อยนะครับต่อไปหาลิมิตขวานะครับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวา ก็จะเท่ากับ ลิมิตของอ่าก็ใช้ตัว ฟังก์ชันตัวเดียวกันนะครับ absolute x ลบหนึ่งส่วนด้วย x ลบหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวานะครับ ก็เป็นอ่าทีนี้เข้าใกล้หนึ่งทางขวานะครับพิจารณา x ตัวนี้นะครับเข้าใกล้หนึ่งทางขวา ก็คือมากกว่าหนึ่งนะครับมากกว่าหนึ่งลบด้วยหนึ่งเครื่องหมายจะเป็นบวกนะครับเป็นบวกเพราะฉะนั้นถอดค่าสัมบูรณ์ออกมา มันก็จะเป็นตัวเดิมของมันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อ่าก็จะเห็นว่าตัวนี้ก็ตัดทอนนะครับตัดทอน ตัดทอนได้หนึ่งนั่นเองนะครับก็จะกลายเป็นลิมิตของหนึ่ง เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวา ลิมิตของหนึ่งก็เป็นค่าคงตัวก็ตอบค่าคงตัวนะครับ เนื่องจากนะครับ ลิมิตของ f(x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางซ้ายกับลิมิตของ f(x เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งทางขวาเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นว่าค่าของมันนะครับทางซ้ายเป็นลบหนึ่งนะครับลิมิตขวาเป็นหนึ่งก็ไม่เท่ากันนั่นเองนะครับ อ่าไม่เท่ากัน ดังนั้น ลิมิตของ f(x) นะครับ เมื่อ x เข้าใกล้หนึ่งเฉยๆก็เลย หาค่าไม่ได้นะครับหรือไม่มีค่านะครับ เมื่อมันหาค่าไม่ได้นะครับข้อที่สองนะครับ ความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับเราก็สามารถสรุปได้ว่านะครับ f เป็นฟังก์ชัน ที่ ไม่ต่อเนื่องนะครับ ที่ x เท่ากับหนึ่งนั่นเองนะครับ อ่าก็จะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ พิจารณาความต่อเนื่องของฟังก์ชันนะครับโดยใช้บทนิยามนะครับก็จะมีอยู่สามข้อด้วยกันนะครับอ่า ข้อที่หนึ่งก็คือ เอฟ ซี ต้องหาค่าได้ครับข้อที่สองก็คือลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้ c ก็หาค่าได้นะครับและข้อที่สามนะครับก็คือข้อหนึ่งกับข้อสองมีค่าเท่ากันมันถึงจะต่อเนื่องที่ x เท่ากับ c นะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ